อ๋อ โอเค ตอนนี้ก็ไฮไลท์ครับผมนะ ตุ๊กตาแกะตัวนี้นะครับ เออ ตัวอะไรเนี่ยผม ก็กูลงคลิปเนี่ย คือตุ๊กตาแกะตัวนี้ ตอนนี้หาคนไม่เจอเพราะตอน
ภูมิดอกไม้กว่าเพื่อน
เดี๋ยวกูจะไม่ซื้อมาให้เลยใจเย็นกูจะไม่ซื้อเลย
ดูดิมีตุ๊กตาก็ไม่แบ่งกันน่ะ
แล้วมึงได้กี่โซ่ ไอ้เจไม่เอามาเน่
ต้องได้จากเพื่อนสักช่อหนึ่ง
อย่า
ช่อหนึ่งดีจากเพื่อน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องได้จากเพื่อน กูไม่ลงทุนดอกไม้แต่กูได้ดอกไม้โคตรเยอะเลยอ่ะ
ฮะ พ่อเดี๋ยว
ต้นภาคภูมิ
ว่า ไอ้เรา
ดอกไม้ช่อหนึ่ง มึงให้ช่อสีอะไรกู
ไม่ เออ
ขาวเหรอ ขาวเนาะ
ขออะไรอ่ะ ขอจะว่าจะขอมาหน้าไอ้จีเม่เอามาเน่ เอามาเน่ เอามา
เดี๋ยวออกไปปากกา
เอามากูจะเอาคืนแล้วเนี่ย
ปากกาออกเลย
เออ
บอกว่าปากกาชี้บอกว่า ปากกาไม่ออกดูดิเลิกเขียนติดมือ
เออ เละเละบอกเลยตามตรงว่าเละ เละมาก เครื่องดีเฮ้ย
อ๋อ อยากกลับบ้านแล้ว
Thank you เออเยอะมาก
เดี๋ยว วิน มึงไปอยู่ไหนมานี่
อะไรกันจะขึ้น เดี๋ยวนะ ฮะ อันนี้ตุ๊กตาแกะตัวหนึ่งนี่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 เดี๋ยว เอาไป ให้ตั้งนานแล้ว เอากล้องดีเอากล้องดี เอากล้องดีใส่ความดีใจ โอเค <laughs> เอาไปเลี้ยงนะตัวเนี้ยไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง โอเค อ้าวไอ้ฟุก เดี๋ยว ไม่ก็ไม่แค่ช่อเดียวไอ้ฟุกมานี่ ฟุกเอามานี่
ฮะ
แค่ช่อเดียวเอามานี่เลย
เฮ้ยเพื่อน
<laughs> ล้อเล่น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 
ไม่เอาไม่เอา
พี่จริงล้อเล่น
เดี๋ยวช่วยเยอะอ่ะ
มีของฟรีเหรอ
พี่เหนือบอกความรู้สึกหน่อยดิ บอกความรู้สึกหน่อย อ่ะฮิสติเลย
อย่าลืมพี่นะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
จำหน้าพี่ไว้นะ
ไม่ลืม
สวยๆแบบนี้ไม่มี
เฮ้ย ไม่ลืมพี่ละ พี่จริงไม่ลืมพี่อ่ะ เอ็มเลย เทียบมันทำไป อ๋อ
เบอร์3นะครับเบอร์3
เบอร์3เลยเหรอ ไงซอ นึกกันแบบไม่ดีนะ
ตามหาอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ติดเลย โอเคครับพี่ ตอนนี้เยอะเกินเหตุไหมเนี่ย เก็บไปปะ เก็บให้ เอา อ่ะ
ไปเราไปเก็บไป
เก็บไปไหมเก็บกัน เอา พอดีโทษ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  ใจดี ติดคนจ้ะ
มา
ไป ไม่หลุดเลย เอาวุ่นวายมากนาน โอ้โห พวกเพื่อนเอาของไปเก็บกันไหมเอาของไปเก็บกันไหมของอ่ะเก็บกันไหม ฮะ เอาไปเก็บกันไหมเก็บก่อน ถ่ายวิดีโอถ่ายหญิง ลงยูทูบ ถ่ายลงยูทูบ เออ ก็ไม่ช่องของตัวเอง
ผู้ติดตาม3 คน
สอง ไม่มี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 วันนี้ไม่มี วันนี้ไม่มีไม่เตรียมมาไม่เตรียมมา ไม่เตรียมพี่น็อต ไม่เตรียมมาไม่เตรียมมา อย่าเอาตีมาตีกล้องเลย พี่มัดบอกความรู้สึกหน่อยจบคลิปนี้แล้ว ขอบคุณครับ ก็ให้ ไปเก็บกันไหม
ของปัดชิ้นเก่าก็ยังอยู่ในบ้านเต็ม
อะไร
ครับ
ครับ <laughs> เกี่ยวกับคลิปนี้ของเขาถึงที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ โอเคครับสัมภาษณ์เนี่ย ตุ๊กตาสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์ ตุ๊กตาสัมภาษณ์หน่อยดิ
ไม่แป๊บนึง
อ๋อ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะ
ส่วนสองตัวนี้ <laughs> ซิมีสัมภาษณ์หน่อยซิมีสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกเป็นไงบ้าง
รักเด็กทุกคนมาก
<laughs> อะไร
นี่
เอลี่สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อะไรไม่ต้องสัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อยนะ
ไม่เป็นไรพี่เกรงใจ
อะไร
ป้า ป้า
อืม พี่ครับสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย <laughs> อ้าวทำไมสัมภาษณ์นะ <laughs> เออเดี๋ยว ให้อะไรนี่ อันนี้ให้เลย
อะไร
โอเคยูมินสัมภาษณ์หน่อย จะจบนี้แล้ว
ฮะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อะไร
สัมภาษณ์หน่อย รู้สึกเป็นไงบ้างที่ให้ของ
ฮะ
รู้สึกเป็นไงบ้างที่ให้ของ
ไม่รู้
รู้สึกเป็นไงสัมภาษณ์หน่อย
รู้สึกไม่รู้ไม่ได้ให้
ลง เดี๋ยวลงยูทูบเดี๋ยวลงยูทูบ สัมภาษณ์หน่อยไหน น่าสัมภาษณ์หน่อยสักคำหนึ่ง พูดสักคำหนึ่งพูดอะไรก็ได้ เดี๋ยวลงยูทูบ
ไม่รู้
อย่าเขินอาย
เขิน
ยูมิน สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยนะ ไม่ต้อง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 เลยขอตังค์ให้อย่างเดียว โอเคสัมภาษณ์ครูก้อย ครูก้อยครับครูก้อยสัมภาษณ์หน่อยครูสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ยินดีด้วยนะคะวันนี้ลูกชายลูกสาวเรียนจบแล้วค่ะมีความสุขมากๆค่ะ
โอเคครับ
ยินดีด้วย
โอ้โหเกมตัวน้องตัวเป็นไงบ้าง เยี่ยมติดเยี่ยมเยี่ยมติดติดติดแกมติดแกม แย้ม เกมไปแล้วเราสาวลม พี่มินสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย
ถ่ายรูปพี่เขาที่เราไม่ได้ใช่ไหม
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
ฮัลโหล
To where we started out.
ขอบคุณนะครับจบประจิมนี้ทำไปต่อ จบประจิมนี้ทำไปต่อครับ
เสร็จนี่ไปเลย
เฮ้ย
จบประเสร็จ
ไปสวนมันค่ะ
สอน
ฝรั่ง
เดี๋ยว จบนั่นจบนี่หุ้ยไปเสร็จแม่หุ้ยนี่ไปไหนต่อ
ไปต่อมหาลัยจ้า
ตอนไหนนะ
มหาลัยจ้า
พี่โฟสตอนไหนอะ
ไปอยู่ต่างประเทศ
<laughs> พี่น็อต บอกได้ว่าตอนไหน
มีไรฟัง
<laughs> โอ้ พี่ฝน พี่เพชร พูดหน่อย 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 พูดหน่อยว่าต่อพูดหน่อยว่าต่อไหน โอเค ฮะ ไม่รู้ว่าบ้านที่อยู่ไหน พี่ฝนจำนี่ฝนตอนไหน โอเค